สวัสดี จะบอกว่าไปซื้อรีวิวช้อปปิ้งโอเค ก็คือไปซื้อส้มตำร้านเดิม โอเค I bought papaya salad same shop โอเค แล้วก็ chicken อะไรเนี่ยอือฮึแต่ว่า eat all already แล้วก็พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็คือ กินไปแล้วโอเคแบบ อันนี้ก็จะกินนี่ของอีกสิ่งที่เหลือคืออย่างอื่นก็กินหมดแล้ว What left? All we eat all. โอเค we eat all already. ทุกคนไปซื้อนี้มา มันคือกระเป๋าที่แบบเออมาใส่แทนอันนี้ อันนี้มันคือแบบโอ้เยินแล้วอะโอเคปะอันนี้ new bag โอเค อุ้ยป้าป่า แล้วก็ฉันเห็นขนในฉันเหลียว อันนี้เสื้อของผัว เสื้อของฉัน เขาซื้อให้ตัวหนึ่ง <laughs> ยังดีที่ได้ <laughs> อันนี้เสื้อของฉันทุกคนซื้อมา $2 ก็คือซื้อมาทุกคนแบบผัวซื้อให้แต่ฉันเอาอะไรเนี่ย อันนี้ของอีผัว husband ได้ส่งมาแบบนี้ผัวซื้อมารูปช้างกับเสื้อยืดก็ไม่ค่อยได้ทำรีวิวนะคะนะทุกคนแบบว่านะ อันนี้เสื้อยืดอีผัวซื้อให้ลูก ของอีผัวซื้อมาเขาชอบประมาณนี้แหละอีผัวชอบไปต่อต่อที่ตลาด market ที่ตรงนั้นนะเป็นเรือนไทยข้ามสะพานไปโอเค ตรงอันนี้ที่สำเรียบนะ อันนี้ของอีลูกอ่ะป๊าป๊าซื้อให้ เอาสีเนี้ย อันนี้ของป๊าป๊าชอบแบบสีแบบแม่แบบสีสุภาพแค่นี้ก็ได้ประมาณนี้ของทุกคนโอเคก็ไปใช้เลยประมาณสี่ตัวพอได้สามตัวพอได้สี่ตัวแล้วนี่จะไปช้อปปิ้งหรือไปซื้ออะไรเขาเอาเสื้อมาแค่นิดเดียวโอเค แล้วก็ he bring only small one แต่ this one ใหม่รู้สึกสีฟ้าเราจะซื้อแล้วก็จะมันก็หายแต่อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะนั่นแหละโอเคไฮไลท์ก็คืออันนี้นี่เองจะซื้อใหญ่กว่านี้แต่เขาไม่น่ามีอยากได้รุ่นนั้นแต่ไม่น่ามีก็สีอื่นมีแล้วแต่สีน้ำตาลยังไม่มีก็เลยเอาสีน้ำตาลโอเค กินข้าวยังไม่อิ่มเราต้องวิ่งไปซื้อ เดี๋ยว ไปช้อปปิ้งวันนี้ก็ไปรีสอร์ทเขาจะมีไอ้ตรงที่หน้าเรือนไทยนะที่ทางไปตลาดเนาะเขาจะมีแบบมาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าแนะนำโรงแรม ทีนี้ก็ให้เปิดดูว่าได้รางวัลพอเสร็จปุ๊บก็ไปโอเค แต่ว่ามันจะมีเบอร์ 1มีไอโฟนมี มีอะไรรางวัลของเขาแหละ พอเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ได้เปิดอันจริง ทีนี้ก็ไปโรงแรมเขา เขาก็พาไปดูโรงแรมอะไรอย่างงี้ เออ รีสอร์ทอะไรเงี้ย พอเสร็จปุ๊บ ก็แบบ ก็จะบอกว่า เออ ว่าเราอยากลงทุนไหม อะไรอย่างงี้แหละ เออ ทีนี้ก็แบบ เราก็ฟังเขาไป เขาก็คุยสาระอะไรธรรมดา โอเค ก็จะมีแบบฝรั่งอะไรเงี้ย เออ แล้วทีนี้ก็แบบว่า เออ เขาก็จะบอกเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยให้ว่าถ้าเราอยากมีอพาร์ตเมนต์ มีลงทุนอะไรเงี้ย คือก็ไป ก็แบบ ก็คือได้ประสบการณ์ ผัวบอกว่าอะไรไม่รู้ อันนี้ว่าไปก็ได้ดูรีสอร์ทเขาสวย แต่ว่าก็เข้าไปแล้วอ่ะ ก็เปิดอันสุดท้ายมา มันเหมือนคลาสสูตร เปิดอันสุดท้ายมา ได้ที่พัก นะคะ ได้ที่พักสำหรับ 7 วัน ก็เลยเลือกที่สมุยอะ โอเค ทุกคน เขาจะมีโรงแรมในเครือน่ะ ประมาณ ก็จะมีโรงแรมในเครือประมาณสี่ห้าประเทศประมาณนั้น ก็มีเวียดนาม มีไทย มีอะไรเงี้ย มีที่อินเดียอะไรเงี้ย ประมาณสี่ห้าประเทศ โอเค ในเครือของเขาแบบ ก็คือก็ประมาณนั้น เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ออกมา ได้หมวกมาใบหนึ่ง อีผัวเปิดได้หมวก ฉันเปิดได้ มีไอโฟนอะไรเงี้ย ทีนี้พอเปิดไปอีกที ได้ที่พัก โอเค ก็เลยเลือกที่สมุย มี voucher สำหรับ 1 ปีฟรี 7 วัน ก็ประมาณนั้น ว่าน่ะ เขาก็มีแท็กซี่อะ พาไปเสีย แล้วแท็กซี่ก็กลับมาส่งที่เดิม ที่เขาเจอเรา ที่ตลาด โอเค ก็มาทุกคน ก็เลยกินข้าวไปก่อน ยังกินข้าว เสร็จกินข้าว ไปซื้อยาให้ลูกข้างล่าง ยกเวท ยกเวทแล้วทีเนี้ย แม่บอกว่าไม่ให้ยกของหนัก ไปยกยืด ทีนี้ก็เลยเป็นอย่างนั้น โอเค แค่นี้ก่อน ก็ประมาณนี้ รีสอร์ท คือความผ่อนคลาย ฮอลิเดย์ที่กัมพูชา กัมพูเดีย โอเค กัมพูชา โอเค แค่นี้ก่อน